นี่คือข้างล่างหมู่บ้านนะฮะ จะเดิน ไปวัดนะครับผม ที่วัดก็ต้นไม้จะใหญ่อุดมสมบูรณ์นะ ดูต้น ต้นอะไรนะมะเกาะ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรนะต้นสูงมาก
เนี่ยเขามาแต่เขาอยู่นั่น ห้องเขาเลย
อันนี้คือศาลา พักวัดนะครับผมโอ้ย
ระวังระวัง
ศาลา <laughs> ริมทางนะ เดี๋ยว ต้นไม้ใหญ่อุดมสมบูรณ์นะทุกคน ข้างบนนี่ก็จะเป็นวัดนะ จะเป็นวัด วัดเนี่ยถ้าดูข้างนอกก็จะดูธรรมดานะฮะแต่ว่าเข้าไปดูข้างในก็สวยงามนะฮะจะมีศิลปะ เอ่อเก่าแก่ของชาว บ้านเขาที่นี่นะฮะ นี่ ต้นไม้ใหญ่มากทุกคน ต้นไม้ใหญ่มาก นี่คือหน้าวัดนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับทุกอ่าทุกคน ถ้าเราขึ้นดอยมาเฮ้ย อยู่ที่วัดนะ ก็จะเห็นวิวในหมู่บ้านนะครับ ค่อยๆเดินมา ขณะของเราอยู่ข้างล่างนะ ต้นไม้ต้นใหญ่มากเลยทุกคน นี่จะเป็นต้นโพนะ เดี๋ยวค่อยเราเข้าไปในวัดนะฮะ นี่ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะทุกคนดูต้นอะไรไม่รู้นะ มะม่วงมะม่วงก็ไม่ใช่นะนี่ ต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับผมต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากเดี๋ยว นี่ นี่คือ ลานนะ หน้าวัดนะครับผม ต้นโพนะมีการก่อ กำแพงล้อมรอบนะครับผม ต้นโพก็ ต้นสูงต้นใหญ่นะแสดงว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะหนาวชื้นนะฮะ เราสังเกตจาก อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กล้วยไม้นะฮะดู ดูต้นกล้วยไม้นะครับแสดงว่าที่นี่ อากาศค่อนข้างที่จะชื้นอยู่พอสมควรนะฮะ ดูใคร กำแพงนี้ได้นะฮะดูทุกคน อากาศก็ไม่ค่อยร้อนนะฮะจะชื้นไว้นะครับ อันนี้ที่วัดนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปนะ เราสำรวจอยู่ตรงนี้ก่อน นี่ก็ต้นอะไรเนี่ยมะม่วงนะทุกคนดูต้นใหญ่มาก ต้นมะม่วงใหญ่มากเลยทุกคน อ่าถ้าไป ถ้าไปเส้นทางนี้นะทุกคนตรงนั้นก็จะมีไร่ชานะ ก็จะมีไร่ชา โอ้ต้นไม้ใหญ่นะ ต้นไทรเห็นไหมต้นไทร นี่น่าจะเป็นต้นไทรนะทุกคน โอ้โหนี่อายุไม่รู้ว่าอายุ เป็นกี่ร้อยกี่พันปีนะเนี่ย อันนี้ต้นจำปานะ ต้นลั่นทมหรือเปล่าภาษาไทยไม่แน่ใจนะทุกคน ถ้าเราดูใกล้ๆนะฮะ แสดงว่าที่นี่มันชื้นนะครับผม มีกล้วยไม้ขึ้น นะ แล้วก็ตรงนี้โอ้โหต้นไม้ใหญ่มากเลยทุกคนดู เห็นไหมฮะ ต้นไม้ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆทุกคนดูสังเกตดู โอ้โหอันนี้หน้า หน้าวัดนะทุกคน หน้าวัด เนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาในวัดนะครับผม กำแพงวัดนะฮะ ข้างในจะมีอะไรก็ตามมาดูนะครับผม จะมีต้นโพนะครับผมทุกคน ต้นโพนะ ที่พูดเสียงเบานี่เพราะว่ามันมันสงบนะทุกคน เลยไม่กล้าบรรยายเสียงดังนะ <laughs> ต้นโพนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้น ไม่แน่ใจนะมันเป็นต้นอะไรนะครับผมนี่นะน่าจะต้นตุงต้น ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> นี่หลวงพี่เขาอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปบนวิหารนะ นี่น่าจะเป็นศาลานะทุกคน น่าจะเป็นศาลา เก็บที่เก็บข้าวเก็บของที่เก็บของไปแล้วนะฮะ เก่าเขาก็เลยย้ายไปที่ใหม่แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไป ในวิหารเนาะ แต่ว่าก่อนนั้นเราก็ ดูข้างๆข้างอ่าข้างนอกไปก่อนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลัว ชาวบ้านเขาเอามาถวายให้วัดนะครับผมเพื่อวัดจะได้ใช้งานนะฮะ มีหลัว ก็ เจตนาเอามามัดหนึ่งสองมัดอะไรอย่างนี้นะถ้าไปสวนกลับสวนมาก็เอามา ตรงนี้ ก็จะเป็น เอ่อก็จะเป็น หมู่บ้านนะครับผมคณะของเราไปไหนไม่รู้นะ อ่าเดี๋ยวผมไปตามดูก่อนนะเดี๋ยวค่อยเข้าไปในวิหารนะ อ่าเมื่อกี้ผมตามหาคณะของเรานะนึกว่าหายไปไหน ที่ไหนได้เราเดินบนนะผมเดินขึ้นมาเมื่อเมื่อกี้คนเดียวนะถ่ายไปก่อน แล้วคณะของเราก็วนขึ้นมาตามหลัง ก็เลยไปตามหาไม่เจอเลย <laughs>
ตามันตามันดูเลยอะ ทางหลังนะคะ
อ่า
ท่าลุนะคะท่าลุก็คือ ท่าที่ ท่าทางนะลุ
รู้ก็คือเสีย
ลุก็คือเสียนะไม่ใช่พังเนาะ
เออ
กำกล่อง ลุก็คือเสีย
ถอดแคบหน่อย
ท่าเสีย
ฮะถอดแก้วป่ะ
คำคำตื้อเขาแค่ในในวางวันคำตื้อ
ฟันตื้อหน่อย
เมื่อกี้จัดไปแล้ว
ถอดไปตึงในอินในหนึ่งก็
อืม
โอเค นะ อ่าจะพาทุกคนนะครับผม ขึ้นไปในวิหารนะ ขึ้นไปวิหารครับทุกคน เมื่อกี้ผมพาชมโดยรอบแล้วเนาะ พาชมโดยรอบแล้วนะ ตอนนี้ก็จะพา ขึ้นไปชม วิหารนะ เดี๋ยว เราขึ้นมาตรงนี้นะในวิหาร นี่ในวิหารนะครับผม วิหารเนี่ยค่อนข้างที่จะโบราณอยู่สมควรนะฮะ แต่มีการเปลี่ยนกระเบื้อง หลังคาเนาะ ก็จะมี ลวดลายนะครับผมทุกคนเห็นไหม ก็จะมีลวดลาย สีทองคำนะฮะทุกคน สวยนะเดี๋ยวผมจะ เอามุมสวยๆให้ทุกคนดูนะฮะ เห็นไหมมุมนี้จะสวยมากเลยนะทุกคน มุมนี้จะสวยมากเอา ดูต้นมะม่วงครับทุกคน ตรงนี้นะฮะเหมือนที่ผมบอกไปนะมันชื้นนะครับผม กล้วยไม้อะไรต่างๆนานาก็จะขึ้นนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในวิหารนะครับผม อ่าเข้าไปช้าๆนะฮะ อันนี้ก็จะมี ลวดลายที่เป็นนกนะนกยุง นะฮะเสา ซุ้มประตูนะครับผมก็จะเป็นลักษณะของ อันนี้นกนะฮะอันนี้ปีกนก น่าจะเป็นเปรียบเทียบเหมือน อ่ามีกี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็น่าจะประมาณ ซุ้ม บอกไม่ถูกเหมือนกันนะมันก็น่าจะมีความหมายอยู่นะครับผมที่ ขึ้นไปเป็นชั้นๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในวิหารนะครับผมทุกคน ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะมีช้างนะฮะ นี่อันนี้จะมี ไม่รู้ว่าอะไร ต่อกันนะนะ บัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ชนกันอยู่นะทุกคน อ่า นี่
อ่าแต่ว่าเจ้าเราน้ำมันอยู่แล้วนะ
จะมีลวดลาย
เออหอทำที่ตรงอ่ะ ที่ตะกร้าเนี่ยเหมือนกันเนี่ย
อันนี้อันนี้เป็นสีม้าใจกันค่ะนี่เป็นหินหินค้ำเอาเนาะ
ฮะ อืมมีสี่จุดนะ สามจุดเลยมั้ง
เออมันมันเป็นสังขารนี่
อ๋อหมูเนื้อหมูอ่ะ
สีม้าก่อนใจเยอะ ฮะ
หมูหินอ่ะ
เอาหมูหินเนี่ย
อืม เริ่มพัดยาวนะ
อ๋อเป็นหมูหิน
นู้นนั่นตัวนู้นสามตัว
อ๋อเอาหมูหินเหมือนติดล้อนะ
อืม
อาทิตย์เป็นมันซ้ำเป็นซังอ่ะ
หมูเหมือนกัน <laughs> หมูหิน
ฮะ
ติดล้อก็มีเออ
โอ้ยนี่อาทิตย์เป็นเป็นซัง
ผมหมูไก่มาหินนั่นนะ
อ๋อ
อ่านกันเนาะ
อืม
นี่เข้ามาในวิหารนะครับ
เขาไม่ว่ามันไก่มาหินนั่นน่ะ
ทุกคน
อ๋อ
อันนี้จะเป็นของโบราณของหมู่บ้านนี้นะฮะ
นางนางนางตัวสามตัวนะ อืม
นี่ก็จะมีภาพวาดของพระเวทนะไม่ใช่พระเวทเลยอ๋อใช่พระเวทใช่
อ๋อ
ไอ้ที่ไทยเป็น
นี่
พระเจ้าไม่หมด
เจ้าไม่ใช่ไหม
อืมไม่หมด
นี่จะมีหีบนะครับผม
ไม่เอาอันที่เขาใส่ข้ามมันเหมือนตัวจิ้งตุงมี
หีบพระธรรม
อ๋อ
หีบพระธรรม
นี่เป็นไม้ส
หนาวนะเมียจิ้ง
นะ
มดเนาะ
ตุงเมีย
พุทธรูปนี่เป็นไม้หมดอ่ะ
ไม่หมดเลย
เดี๋ยวผมไหว้พระก่อนนะเดี๋ยวค่อยพาดู
ตาสีขาวเลย
รายละเอียดนะครับทุกคน อ่า ไหว้พระก่อนนะ อ่าโอเคเดี๋ยวพาดูรายละเอียดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลาย หมอดอกบูรณคตะนะฮะทุกคน
เป็นไม้ของนี่มัน
อ่ามาตรงนี้ปื๊ด อันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่า ที่เก็บพระพุทธรูปนะฮะแต่ว่าลวดลายมัน
ล้างอาบน้ำเป็นล้างอาบน้ำ
รางอาบน้ำอ่ะ
พระพุทธเจ้าอ่ะ
อ๋อเป็นรางอ่ะเป็น รางอาบน้ำ
เนี่ย
อืม
พระเจ้าก็เป็นไม้นะเนาะเนี่ยเนาะ
เป็นไม่หมด
เนี่ยนี่เป็นร่าง
อ่าพระพุทธเจ้า
เออปีนึงปอกกันนะเขาโยกออกกันเขาน้ำออกเลยลงกัน
อ๋อคล้ายคล้ายกับว่า
เออ
ยกออกกันเนาะ
เป็นเป็นร่องน้ำที่ใช้สงน้ำพุทธรูปนะในในเทศในออกพรรษากันเนาะ
เออ เป็นล้าง เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เมียอืมสมัยเก่านะ
อ่า
เหมือนนี้เนี่ย
สมัยใหม่นี่เป็นโตนี่แหละ
อ๋อ
โตวีบีซีกัน
อ่า นี่ลวดลายเก่าๆนะครับ
ถ้าสมัยเมียเดี๋ยวนี้
อ๋ออันนี้ยกนั่นน่ะเนาะ
พุทธรูป
หาอยากล่างเป็นล่างไม่ยังไงหาอยาก
อันนี้จะเป็นหีบ
เดินหกอ่ะออกไปอ่ะเดินหก
เออแล้วปีปีนึงป้อนอ่ะเขามีประเวณีเขา
อันนี้น่าจะเป็นหีบพระธรรมนะครับผมทุกคน
กลางนะคะสงกรานต์เดือนหกสงกรานต์พระก็จะ
ประเวณีของเขาอ่ะเขามา
ยกออกไป
อันนี้ก็จะเป็นสิงห์
รดน้ำ
แล้วก็มีนกยุงกินนารี ในหีบนะหีบพระธรรม
เอ
อันนี้
อเป็นล้างไม้นะยาว
อันนี้ก็เป็นเพดานนะเก็บพุทธรูป
พระเจ้าต่างไว้เหนือเนี่ย
พุทธรูปที่นี่จะมีศิลปะเป็นเอกลักษณ์นะทุกคน
เออพุทธวิเศษ
ยกลงมาน่ะเนาะ
เออโยมมาปีนึงปอกันนะ
ทุกคนเห็นไหม
นี่ก็ยงเซ็งอ่ะ
ฮะเต็มใจเนี่ยเขาใส่เรื่องพระปิฎกะเนี่ย
ใจกะอ๋อ
ใส่ถ้ำ
ใส่ถ้ำเนี้ย
ใส่ถ้ำปิฎกะ
นี่คือพุทธรูปของ อ่าพระประธานนะของหมู่บ้านถางลุ คิดว่าน่าจะเป็นไม้นะ พุทธรูปน่าจะเป็นไม้นะทุกคน
เป็นไม้หมด
อันนี้ก็นางธรณี
ไปแต่อันตราย
แท่นพระนะฮะก็จะประดับประดาไปด้วยกระจกนะครับผมทุกคน
เออ
นี่อันนี้ก็จะเอาไม้แกะสลักนะฮะ เป็นไม้นะทุกคน
เป็นได้ที่
เขามาทาสีให้มันเป็นสีขาวเฉยๆนะ
ได้ที่แค่พอได้
เดี๋ยวจะพาไปข้างหลังนะ
เออนั่นน่ะนี่บอกมันตายได้แก้วนะ
อืม นี่ก็หีบเก็บพระธรรมนะครับผมเห็นไหม ยังมีพระธรรมอยู่ข้างในอยู่นะหีบเก็บพระธรรมนะสมัยก่อน อันนี้ข้างหลังของพระประธานนะทุกคน ลวดลายอันนี้ลวดลายติดทองนะเนี่ย ลวดลายปิดทอง อันนี้ก็จะเป็นสีกุตละอามาตย์นะ คนที่คอยจด การทำบุญของเรานะฮะ มีพญานาคเดี๋ยวก่อนนะผมดูก่อนว่ามัน เกี่ยวกับอะไรนะฮะ ภาพสามภาพวาดสามภาพนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะ พญานาค นี่พุทธรูป อันนี้ก็น่าจะเป็น นี่น่าจะเป็นพระอินทร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็น พระธาตุนะฮะ นี่พระแกะสลักเก่าแก่นะครับผม อันนี้เป็นฝีมือของชาวบ้านล้วนๆนะทุกคน นะอันนี้ก็น่าจะเป็นธรรมาสน์นะฮะ ธรรมาสน์เทศนา อ่าน่าจะไม่ใช่น่าจะเป็น แท่นแก้วอะไรสักอย่างนะแท่นเทศนาจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ดูลวดลาย สวยงามมากละเอียดมากนะฝีมืองานฝีมือละเอียดมาก โอ้ดูอันนี้พระพุทธรูปนะจะมีที่เขาจะทำที่ยกด้วยนะสมัยก่อนน่าจะมีการแห่ ส่งน้ำอะไรอย่างนี้นะอันนี้น่าจะเป็น เอ่อสงสวรรค์หรือเปล่านะตรงนี้ จะมีอันนี้น่าจะเป็นสิบสองนักษัตริย์หรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้นะทุกคน นี่อันนี้อันนี้คือปีที่เขาปิดทองนะเจตนาศรัทธาผู้ฆ่านะศรีสดีสกดาษไล่เท่าไหร่เนี่ย อ่าสขาดได้เจ็ดอ่าหนึ่งนี่นะทุกคน อ่าสกราดได้ปันสามร้อยเจ็ดสิบสามตัว หรือเปล่าไม่แน่ใจนะว่าอันตัวนี้มันเป็นหนึ่งหรือมันเป็นอะไรนะนะน่าจะหนึ่งสามนะ อ่าเขาก็บันทึกไว้นะครับผม นี่น่าจะเป็นแท่น อ่าธรรมาสน์นะครับผม
ถือถือว่าถือว่าลีนะอันนี้นะจากในเมืองเราก็หายสมมติเราเลย
สวยงามมากนะ นี่คือ งานปั้นนะ งานปั้นข้างล่างก็จะมีมีนักสัตว์ด้วยนะทุกคนเห็นไหม
นอกวัดเลยค่ะ
มีนักสัตว์ อ่าโอ้ตรงนี้ก็มี สัตว์ด้วยนะทุกคน สมัยก่อนนี่ละเอียดนะ เอ๊ะทุกคนมันไม่ใช่ลายดอกธรรมดานะเห็นไหม มีสัตว์ด้วยนะมีนกนี่มีหนูด้วย อืม ลวดลาย
โอ้เพื่อความเป็นกระเบื้องมาเนี่ยจะหันไล่หลอกกันหลังเนี่ย
สวยนะ นี่ลวดลายปิดทองของที่นี่นะ
หมูหิน ฮะ
อืมอันนี้คือ
หมูหมูแดงมาไก่หมูหิน
สีกุตระอมาตย์นะฮะก็คือคนที่คอย
แต่เขาเฮ็ดไปหัน
จด
ข้ามใส่
การ ทำบุญของเรานะฮะ
กับตัง
แต้มบุญนะครับผม
เถิดป่า
<laughs> ตรงนี้นะฮะ
หินกลายเขาหา
สวยงามมากลวดลายเขานะครับ
เกณฑ์เขาเยา
ตรงนี้ก็จะโอ้ข้างหลังพระประธานก็จะมีการแกะสลักไม้นะเป็น
กล้องฉันเป็นอะไรไป
พระพุทธรูป
มาฉันดูซิ
นี่พระพุทธรูป โอ้โหช่อง YouTube แต่ละช่องดูมีกี่ช่องเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นผ้า นี่หีบพระธรรมนะทุกคน ลายละไอ้ละ ลายแกะสลักละเอียดมากสวยงามมากนะ
มีโลกมาครับมีอะไรอยู่ในหารเออ เออ
มีพระธรรมอยู่ข้างในอยู่นะ
เอาอย่างแล้ว
นี่
เอามุ้ย
จุกูว่าได้มันกูมีแล้วมี
อะไรแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
มันโต๊ะค่ะ
เออ
นี่หีบพระธรรม
เออการเมื่อก่อนนั่นน่ะ
นี่หีบพระธรรมนะ
เขาอยู่ย้ำกันมากนะอยู่ย้ำกันมาอยู่ย้ำกันต่อเนี่ย อยู่ย้ำกันมา
เดี๋ยวขอคืนอันนี้คืออะไรเนี่ย
ในตีหาม
นี่อันเฮเนาะอันเฮเนาะ
ครูบาสังฆะ เออหามครูบาสังฆะแห่
อ่าอันนี้คือธรรมะแห่นะเนี่ย
อืม
นี่เอาไม้สอดตรงนี้โอ้
มีอะไรหายามันต้องลายมันเนาะ
ใจเขาเนี่ย
ยังถึงย่อมเมียเนาะ
อ๋อมีอะค่ะ
พระเจ้าก็ยังใช้ที่นี่ไว้กว่าน่ะแสดงว่าเมื่อก่อนเขาก็เฮพระเจ้านี่นะ
เออ เออเออ เออเจียงตรงย่อมมีว่าแต่จะทำผมนี้อะคุยกับมันมั้ย
เจอ อันนี้คือ
เอาเมื่อเก่าเมื่อก่อนนะฮะ
อาสนะ
ตรงเขาในป่าเถินเนี่ยในหัน
ที่เชียงตุงเรียกว่าซีดีนะเนี่ย
เขาในป่าเถินเนี่ยหันอ่ะ
อ๋อนี่ไงพระธรรม
เมื่อเก่าเมื่อก่อน
ขออนุญาตนะขออนุญาตชม
เสาเสานี่เรามากลายเป็นเป็นเสาแล้วเสานี่
นี่พระธรรม
มันจะอีกทางเดินเนาะ อันนี้หมูหิน
อันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรนะ
หมูหินหมูเนี่ยกลายเป็นหินไหมวะ
อืม
นะพระธรรม
หมู
เจ้าว่า
หมูเนี่ยกลาย
ไม่รู้ว่าบันทึกเกี่ยวกับอะไร
ทำทำคนเจ้ามาคนเมื่อก่อนเขาลืบหมูเถิน
อ๋อ
อ่
มันมา
น้อง
า
กลายเป็นมหิน
มา
นี่ธรรม
แล้วมาเฮ็ดไปหารทำเขาว่าเป็นของดี
เขาจะใส่ไว้ตรงนี้นะฮะ
ใจเธอกำลังเก็บอะไรอยู่อะ
นะอันนี้หีบพระธรรมไงเห็นไหมคัมภีร์โบราณเนี่ยดู
เออ ใช่ใช่
อะไรเหรอ
หีบหีบ
คัมภีร์โบราณ
โบราณ
หีบคัมภีร์
หีบหีบอันนั้นช่องก็กลางจับธรรมไหม
คือจะบอกก่อนเลยว่าที่
เออนั่นน่ะแม่นแม่นล่ะ
อืม
วัดนี้ก็คือคลาสสิกแห่งหนึ่ง
คาถาอะไรก็มีหมดนะเนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะข้างใน
โอ้ตัวหลังโป่งเมื่อกี้นั่นเก่าเก่า
เจ้า
แล้วก็เก็บไว้
แต่ว่าแปลกอย่างหนึ่งครับทุกคนเห็นไหม
เป็น
ที่เขาเก็บ
อะไรก็ตามเขาก็จะทำที่
เนี่ยทำปิฎกะ
นะ
เนี่ย
เออปิฎกะ
สำหรับแบกหามได้เลยนะเนี่ย
สวยมากขออนุญาตนะคะ
เออ สำหรับคนเอ่อขนย้ายนะเนี่ย
ไม้ของแท้ค่ะเห็นไหมเห็นเห็นลายดิมาดูอันนี้งานศิลปะนะคะ
สวยๆ
อะไรค่ะก่อที่เมื่อไกลว่าอันที่ว่าเจ้าอายะทำก็มีเนี่ย
ดูผนังผนังวัดเนี่ยทะลุเห็นไปยังถึงป่าฝั่งนู่นเลยค่ะอันนี้ไม่มีที่ไหนที่นี่แห่งเดียวนะคะอ่าก็ยังมีของเก่าแล้วก็อันนี้คนทำมา
นั่นนะ อ่านี่ คนสมัยก่อนนี่คิดการไกลนะครับผมเวลาเราจะขนย้ายไปที่ไหนเนี่ย ไอ้ตรงนี้นะเขาทำสำหรับไว้ขนย้ายโดยเฉพาะเลยนะพระพุทธรูป ก็มีนะฮะ หีบทองคำนี่หีบพระธรรมนี่ก็ใส่นะฮะ
คือยังไปมาไม่ทันค่ะเพราะว่ามัวแต่เก็บสัตว์เออหลังจากที่เรากินข้าวแล้วก็เออ
ใช่เดี๋ยว
พี่น้องจากท่าขี้เหล็กแล้วก็จากเชียงตุงมาเออแจกขนมแล้วก็ทำบุญก็มีกิจกรรมก็ได้ช่วยจุดตรงนั้นแล้วก็
ล้างไม่ใช่เขากำหัวได้มันก็ไม่นะ
นี่ก็คือกองใจ
ทุกคนขายหมดและตรงนี้ก็เรียบตามนะคะก็อันนี้มีอันนี้
เงินไทยเขา ขายไว้แล้วเนาะ
อืม
ก็ยังเป็นของที่อัน
ถามซื้อหมื่นหมื่นมาขายหมด
นี่คือกองใจ
ดูเสาไม้ค่อนข้างใหญ่มากเลย
ประมาณสิบนาทีได้นะทุกคน
โอ้โหมีบ้านหนึ่ง
ดูไปช้า
หอบหนึ่งแล้วเนาะ
ๆอ่าอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเครื่องเขินนะเครื่องเขินโบราณนะตรงนี้ทุกคน อันนี้จะเป็นที่นั่งของพระสงฆ์นะเวลาพระสงฆ์ ขึ้นโบสถ์จะบวชพระอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าอันนี้คือเครื่องเขินนะเดี๋ยวเขาก็วางไว้อย่างนี้นะคนเขาก็ เป็นของวัดเนาะเขาก็ไม่เอาไปไหนนะทุกคน ดูตรงนี้ก่อนพระพุทธรูปนะ สวยมากทุกคนดู เขาก็ไว้อย่างนี้เองนะทุกคนถ้าเป็นในเมืองเนี่ยไม่ไม่เจอแล้วนั่นเนี่ย โอ้
หอธรรมหอปราสาทหอเทศธรรม
อืม นี่ฮะก็คือโดยรวมของ ศิลปะโดยรวมของวิหารบ้านถางลุนะฮะ
มาทำมันมาขายกันดีตั้งนาน นั่งที่ไรนั่งที่เนี้ย นั่งนี่น้อง เดี๋ยวตีให้เจือนั่งเนี้ย นั่งเนี้ยนั่งไหนก็ฉิงเนี่ย นั่งกูลูกกระลังเลย เอาว่างๆเลยกันเนาะ
วางข้างในแล้วก็ ในวางข้างในเนี่ยพี่ต่อ
เข้ามานั่งแล้วมันนั่งอะไรมัน
เออเพื่อเพื่อ ธรรมชาติธรรมชาติเออ
ธรรมชาตินั่นเองห้ามโลนั่นอันนี้
นั่งคนละที่คนละทาง
นี่ก็ หรือว่าใครเนี่ย
ไม่
คุณได้ทำมีเนอก
ไม่นี่